สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็น Casio ที่ออกใหม่ประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะมีรหัส MTP B155D และ 155C นะคะ จะมีทั้งสายสแตนเลสและก็สายผ้านะคะ เรามาเริ่มที่รหัสแรกเลยนะคะ รหัสแรกจะเป็นรหัส D-3 นะคะสำหรับรหัสนี้นะคะ หน้าปัดเขาก็จะให้สีแบบเป็นสีเขียวๆเทาๆอย่างนี้นะคะ มันจะออกสีที่แบบเป็นสีตุ่นๆพาสเทลพาสเทลนะคะ แล้วก็นาฬิการุ่นนี้นะคะ จะเป็นนาฬิกาที่ใช้ถ่านนะคะ กันน้ำอยู่ที่ 50 เมตร แล้วก็ถ่านก็จะใช้ อยู่ราวๆที่ 3 ปีนะคะ แล้วก็หน้าตาเขาก็เรียบง่ายเลยค่ะ มีแค่เข็มนาที เข็มชั่วโมง แล้วก็เข็มวินาทีเท่านั้นนะคะสำหรับตัวพายน้ำก็จะมีมาให้แค่เข็มชั่วโมงกับเข็มนาทีค่ะ มีช่องแสดงวันที่ให้ด้วยนะคะ สำหรับ detail ของหน้าปัดนะคะ ด้านในของเขานะคะ ก็จะเป็นเรียบๆเลย ตัวขีดชั่วโมงอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นการแบบเหมือนใช้แต้มสีเอานะ เหมือนใช้สีเอาเป็นสกรีนเอาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในส่วนของวงด้านในนะ ที่เป็นตัวเลขนะคะ เขาก็จะใช้การแบบเป็นแบบสกรีนเอาเนาะ มันแบบไม่ได้มีความนูนหรือว่าความปั๊มนูนอะไรเลย แล้วก็ตัวขีดชั่วโมงคิดว่าเขาน่าจะให้พายน้ำมาด้วยแต่ไม่ใช่นะคะ ขอบเบเซลนะคะ ไม่สามารถหมุนได้นะคะ ตัวเรือนไม่หนาค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเนาะ เป็นนาฬิกาอนาล็อกธรรมดาเลย แล้วก็เป็นนาฬิกาที่ใช้ถ่านนะคะ ตัวเรือนไม่ได้หนามาก ตัวเรือนก็จะอยู่ที่ความหนาอยู่ที่ 9.6 นะคะ 9.6 นะ สำหรับตัวหน้าปัดของเขา เดี๋ยวแอดมินขอขยายนิดนึง สำหรับตัวหน้าปัดของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ 40.1 นะคะ แต่ถ้ารวมเม็ดมะยมให้ด้วยก็จะอยู่ 42.7 นะคะ จริงๆไซส์ 40 หรือว่า 38 จนถึง 45 จริงๆมันเป็นไซส์ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ สาวๆก็ใส่ได้ค่ะ ถ้าใหญ่จริงๆมันจะอยู่ที่แบบ 48 จนถึง 50 ไปเนาะ อย่างนั้นจะเป็นตัวเรือนที่ใหญ่มาก แล้วก็สาวๆที่ข้อมือกลางๆเนี่ยก็จะใส่ไม่ได้ละ ไม่เหมาะนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เขาออกสีมาเนี่ย คือเป็นสีที่แบบใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ สีแรกก็จะเป็นสีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปเลยค่ะ สีที่2สีนี้เลยที่แอดมินพูดถึงว่าสีนี้น่าจะเป็นสีที่แบบว่าสาวๆใส่ได้เลย เพราะว่าเขาจะเป็นสีรหัสที่เป็น D-5E นะคะ เขาจะมาในรูปแบบแบบสีส้มพีชเนาะ แล้วก็โทนสีของรุ่นนี้มันจะเป็นสีที่ออกไปทางพาสเทลเลย ใช่ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชายที่ชอบสะสมนาฬิกาแบบหน้าสีๆต้องถูกใจแน่ๆค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่า คอลเลกชันนี้มันหน้าตามันดูด้านๆเนาะแบนๆแบบธรรมดาไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเน้นในเรื่องของสีอย่างเงี้ยก็แปลกใหม่ดีค่ะนะ อันนี้เป็นรหัส D-5 นะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะลองใส่ให้ทุกท่านดูทุกสีเลยนะคะสำหรับความกว้างของสายนะคะ เขาจะได้สูงสุดที่ 205 mm นะคะ ก็จะประมาณ 20 เซนเนาะ แล้วก็ฝาหลังของเขานะคะ จะเป็นฝาหลังแบบเกลียวนะคะ แล้วก็ตัวรหัส ที่มี B นำหน้าอย่างเงี้ยค่ะ มี B มี E นำหน้า เขาจะเป็นบานพับแบบบีแบบนี้เนาะ เนี่ยซึ่งจะคล้ายๆกับตัวที่เป็นลายผลิตภัณฑ์ของ Edifice เนาะ มันจะเป็นตัวบีบแบบนี้ แต่ถ้าเป็นรหัสที่เป็นตัวเลขธรรมดาเลยเนี่ย เขาจะเป็นแบบดึงแบบนี้อย่างเดียวเลย ซึ่งตัวนี้มันจะให้อารมณ์แบบ material หรือว่าแบบพวกวัสดุอะไรอย่างเงี้ย มันจะให้อารมณ์ที่แบบที่ดีกว่ารุ่นทั่วไปอ่ะ รุ่นทั่วไปดีกว่าเนาะ มันจะมีรหัสที่แบบเป็นตัวเลขอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ รุ่นพวกนี้เขาจะทำมาดีไซน์หรือว่า material เขาว่าดีกว่านะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 1,000 ปลายๆนะ จำหน่ายอยู่ตอนนี้ แต่ว่าราคาป้ายก็จะประมาณ 3,000 นะคะ ก็ไปสีต่อไปนะคะ อีกสีหนึ่ง ช่วงนี้นะคะ นาฬิกาทำพวกสีฟ้าสีเขียว สีม่วงอะไรอย่างเงี้ยออกมาเยอะเนาะ แล้วก็รหัสนี้เขาก็ทำเป็นสีม่วงมาด้วยนะคะ สีม่วงเนี่ย มองครั้งแรกเนี่ยก็ถูกใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสีมันค่อนข้างแปลกเลย เป็นสีม่วงที่แบบ มันก็จะไม่ม่วงอ่อนก็ไม่อะไรอย่างเงี้ย เป็นม่วงแบบตุ่นๆเหมือนกัน มันเป็นสีโทนพาสเทลเนาะ แล้วก็สีม่วงมันก็ดูไม่โดดจนเกินไปนะคะ สีม่วงกับสีเขียวสีแรกอะค่ะ ที่เป็นเขียวเทาๆอะสองสีเนี้ย คุณผู้ชายแบบเป็นตัวเลือกดีๆได้เลยนะคะ สำหรับฟังก์ชันอะไรขนาดเขาก็เหมือนกันหมดเนาะ นี่เลยค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีดำนะคะ ซึ่งสีดำจะมาทุกคอลเลกชันเลย จะมาทุกรหัสเลยค่ะ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ของ Casio เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะแบบต้องมีติดผลิตสีดำออกมาอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกไปทุกคลิปนะคะ ว่าสีดำมันเป็นสีที่แบบเป็นตัวเลือกแรกเนาะ แล้วก็มันใส่ได้ง่าย แมทกับชุดได้ง่ายมาก และอย่างมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยสำหรับสีดำเนี่ย คือใครก็ต้องเลือกก่อน นอกจากจะเป็นสายแฟชั่นจริงๆ แล้วก็ชอบนาฬิกาสะสมแบบหลายๆสีอย่างเงี้ย อาจจะแบบมองไปในตัวเลือกสีอื่นนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็อีก2สีที่บอกว่าเขาจะมีผลิตที่เป็นสีสายผ้ามาด้วยนะคะ เขาก็ยังคงมีสีดำมาให้เราเหมือนเดิม ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ ส่วนหน้าปัดเขาก็จะเหมือนตัวรหัส D เลย เป็นสีดำที่เหมือนกันทุกจุดนะคะ ขอบตัวเรือนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันหมดเลยนะคะ คือแตกต่างกันที่สายเลย ตัวนี้จะเป็นรหัส C1 นะคะ ส่วนสายนะคะ เขาก็จะให้มาเป็นสายผ้าแบบนี้ สายผ้านะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เขาก็จะเป็นตัวล็อกแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้มันก็จะให้ความกว้างของสายเนี่ย ถ้าใส่ให้สวยเนี่ย ก็แนะนำแค่ 20 พอนะคะ 19 20 พอเนาะ เพราะไม่งั้นตัวเรือนมันก็จะดูเล็กด้วยนะคะ คุณลูกค้า มันก็จะพอๆกันเลยค่ะ สำหรับสายผ้านะคะ สายผ้าก็มา2สี อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเขียว สีเขียวสายผ้านี้ก็น่าจะถูกใจหลายๆคนเนาะ สำหรับใครที่แบบชอบใส่นาฬิกาสายผ้าเนี่ย ก็พวกสายผ้าสายนาโต้สายอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะชอบสีเขียวหน้าปัดเขียว แล้วก็มันจะให้อารมณ์คล้ายๆตัวแบบไซโก้ด้วยใช่ไหมคะ ไซโก้รุ่นก่อนๆก็จะเป็นในลักษณะเนี้ยหน้าเขียวสายเขียวอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะให้อารมณ์ความรู้สึกคล้ายๆกันอยู่นะคะ ซึ่งสายสีเขียวก็สวยมากนะคะ แอดมินว่าแบบ คุณผู้ชายจะต้องชอบตัวนี้แน่ๆเลย น่าจะถูกใจคุณผู้ชายมากๆ นี่นะคะ สายนี่คือแบบว่าทำมาได้แบบ คือแน่นหนานะคะ คือไม่เบานะคะ ดูแบบจะใช้งานได้นานเลยค่ะ แต่ว่าพวกนี้เนาะแบบบางทีอาจจะต้องดูแลรักษาในเรื่องของกลิ่นนิดนึงนะคะ บางทีกลิ่นมันจะมาจากพวกเหงื่อก็มี หรือว่าจากน้ำก็มีนะคะ เอาไว้แบบเก็บเป็นตัวเลือกเวลาเราใส่ออกแบบงานและโอกาสพิเศษพิเศษได้นะคะ ถ้าชอบจริงๆนะคะ ในหน้าเขียวและสายแบบเป็นสายผ้าแบบนี้นะ นี่นะคะ อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีเม็ดมะยมมาให้ เม็ดมะยมก็ดึงได้2 step นะคะ step แรกก็เปลี่ยนวันที่ step ที่2ก็คือตั้งเวลา แต่ที่ร้านเราก็จะตั้งเวลาไปให้ ผู้ใช้ทุกครั้งนะคะ นี่เลยค่ะ ขอบหน้าปัดนี้หมุนไม่ได้นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าขอบหน้าปัดนี้จะหมุนไม่ได้นะ แอดมินลองใส่ครบทั้งหมด 6 สีแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจสินค้ารุ่น MTPB 155D นะคะ แล้วก็ 155C นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ช่องทางการติดต่อด้านล่างคลิปนะคะ แล้วก็เราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ ถ้าเกิดมีสินค้านาฬิการุ่นใหม่ๆเข้ามานะคะสำหรับใครที่ชมคลิปวิดีโอแล้วนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ